มาดเลยนะครับผมอู้ธรรมาสเป็นหวายเลยนะครับผม เป็นชุดหวายเลยนะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียว เอาเสือขึ้นก่อนแล้วครับผม
ศาลาใดครับศาลา วิหาร
มาเบิร์ดบอก
มาเบิร์ดครับ
มาเลย ว่าทีอันดิ
อันนี้มาข้างในก่อน
มาข้างในครับ ตอนนี้จับไปเลย
อ้าวเด็กน้อยมาทำอะไรเอ่ย
ได้ยินบอก
อ๋อเด็กน้อยมาสวดมนต์
เพื่อท้ายยืนเพื่อท้ายยืน ไปเรื่อยเข้าไปไม่ดูหรอก
วันนี้วันศุกร์มาสวดมนต์ทุกวันศุกร์
อ๋อ
อ๋อ เด็กน้อยมาสวดมนต์นะครับผม สวดมนต์ทุกวันศุกร์ เด็กนักเรียน หลายขนาด
แปดร้อย
ไปนะครับ
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยคน
ใช่
โอ้
นักเรียนเยอะจัง
เราเดินมานี่แปดร้อยคนพอเข้าไปในวิหารแล้วเป็นตัวแล้ว ร้องอย่างเป็นนก
ตอนนี้เราต้องจับ
อ้าว มึงวางไปกับผม เออผมรอเสียบอยอยู่นั่นนี่เสียบอยจะไปด้วยใช่ไหม ได้พระประธานแล้วนะ เป็นพระนาคปก
ไม่ได้นัดหมายเลยนะ
อันนี้ก็จะเอาโต๊ะหมู่บูชาไปด้วยเนาะ แล้วก็ ธรรมาส ธรรมาสหวาย
คนละชุด
มีความสุขนอนแม่นทุกการเงินล้านแม่นลดเอง รวยสิ่งรวยทำนำเด้อรวยสิ่งรวยทำนำเด้อ นำเด้อนำเด้อนำเด้อ
<laughs> ซ้อมใหญ่ครับผม เตรียมลำนะครับผมเป็นการซ้อมใหญ่นะครับผมช่วงนี้ เลิกแล้ว พอแล้วบ่
กับมาย่างกูยังกับมา
เศร้าแล้วบ่
นั่งบ่ลูก
เศร้าล้ำแล้วบ่
ยังว่าค่ะ
อ๋อพักก่อนอ๋อ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการลำครั้งนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ อ่า เป็นครั้งลำครั้งแรกบ่
ค่ะหลายครั้งแล้ว
อ๋อหลายครั้งแล้วอ๋อ เอาสวัสดีครับคุณแม่โอ้โหคุณแม่ยังสวยเหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหวันนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเห็นอยู่
เอา
โอ้โห
ใส่ใส่แม่บ้านจ้ะ
โน่นอยู่โน่น
คนมาลำอยู่บ่
อะไรครับ
เป็นมาลำนำบ่
มาเนี่ยมาซ้อมอยู่เนี่ยนะ
บ่
อ๋อซ้อมอยู่ข้างหลังท้ายสุดเลย อืม
ซ่อมมื้อที่สองแล้วนี่
ครับเมื่อดีสอง
จ้ะเมื่อวานนี่ก็ซ่อม
อืม เมื่อวานนี่ก็ซ้อมบ่อ๋อเมื่อวานนี่ผมไม่ได้ออกมา
ว่าอยู่ก็เป็นออกมาแต่บอกว่า
ครับ
ว่าสิมาซ่อมนำ
โอเค